มาแนะนำของ healthy ใน7-Eleven นะทุกคน แอบมาดูใกล้ๆกับเคาน์เตอร์นะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีกล้วย เวลาที่ทุกคนจะเลือกกล้วยนะทุกคน ทุกคนก็ต้องดูก่อนวันที่หมดอายุก่อนนะทุกคน อันนี้หมดอายุวันที่ 20 เดือน 3 จ้า ทุกคนคิดว่าเราซื้ออะไรใน7-Eleven ดีที่มัน healthy เราจะมาให้ดูของ healthy นะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบขนมกรุบกรอบนะทุกคน โซนพวกนี้ก็เป็นของ healthy นะ แล้วสิ่งที่เราแนะนำเลยนะทุกคนก็คือว่าหนึ่งก็คือดูจากป้ายก็คือเขาบอกว่า no salted อันนี้ก็คือไม่ทอดไม่ใส่เกลือนะทุกคนมันจะไม่เค็มเกินไป อย่างที่สองก็คือว่าเราจะต้องดูที่อันนี้เลยนะทุกคนเขาจะเขียนว่า source of protein กับ contain iron กับไขมันทั้งหมด 14 กรัม แล้วก็ไขมันอิ่มตัว 2.5 กรัม โซเดียม 0 มกนะทุกคน อันนี้เลยนะทุกคน recommend มากแนะนำมาก ๆ เลยนะทุกคน อย่างที่สองที่เราจะมาแนะนำทุกคนเลยนะทุกคนก็คือว่า Suncrest Pistachio อันนี้นะทุกคนก็คือเขาเขียนว่า natural natural แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน natural แปลว่าธรรมชาตินะทุกคน แล้วเราแนะนำให้ทุกคนดูจากพลังงาน 90 แคลอรี่ 1 กรัมนะทุกคน เราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าเราจะเลือกถั่วที่ไม่มีเกลือนะทุกคน เพราะว่ามันจะไม่เค็มเกินไปนะทุกคนสำหรับใครที่แบบแพ้นมวัวใช่ไหมทุกคนเราแนะนำให้ทุกคนดื่มนมถั่วเหลืองเลยนะทุกคน เราจะเลือกยังไงเราก็ต้องดูจาก original คำว่า original เป็นสิ่งที่สำคัญมาก original แปลว่า ดั้งเดิมนะทุกคน ใครที่แพ้นมวัวนะทุกคนมันก็จะมีoption อย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลือง ไม่ว่าจะเป็นงาดำนะทุกคนต่อไปเราก็จะมาโซนตู้เย็นที่ทุกคนเห็นนะทุกคนเราจะไปดูกันว่าเครื่องดื่มไหนที่ healthy ทุกคนเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นดอยคำดอยคำก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ healthy เหมือนกัน บอกเลยว่าอันเนี้ยเรายังไม่เคยดื่มเลยนะทุกคนจริงๆสามอย่างนี้เรายังไม่เคยดื่มเลยจ้า แต่ว่ามัน healthy อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบมาดูกัน เนี่ยถามว่าทำไมทุกคนจะต้องเลือกเครื่องดื่มนี้ใช่ปะมันก็จะดูจากคำว่าสมุนไพรแท้นี่เลยนะทุกคนสมุนไพรแท้ แล้วก็มีพลังงานถึง 200 แคลอรี่เลยนะทุกคน ต่อไปเลยนะทุกคนเราจะหยิบอันนี้มา โอ๊ยทุกคนหยิบไม่ถึงหยิบถึงแล้วหยิบถึงแล้วนะทุกคน ถามว่าทำไมแนะนำให้เลือกอันนี้ใช่ปะก็ดูจากว่าทำไมอันนี้มัน healthy ใช่ปะทุกคน ก็ดูจากว่าอันนี้มัน unsweetened unsweetened แปลว่าแบบมันไม่หวานเกินไปใช่ปะทุกคน แล้วก็ plant based plant based แปลว่าแบบมาจากพืชต่างๆใช่ปะส่วน dairy free แปลว่าไม่ใส่นมวัวไม่ใส่อะไรเลยแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ใช้แต่coconut มะพร้าวนะทุกคน อันนี้ 45 calories แล้วทำไมอันนี้มัน healthy อีกใช่ป่ะทุกคน ก็ดูจากว่าอันนี้มัน high calories อันนี้มัน soy free แล้วก็อันนี้มัน vegan นะทุกคน soy free แปลว่า ไม่ปราศจากแบบไม่มีถั่วเหลืองนะทุกคน soy แปลว่าไม่มีถั่วเหลือง ต่อไปเราจะแนะนำขนมกรุบกรอบไว้ทานในรถก็ได้นะทุกคน เราแนะนำอันนี้เลยเราแนะนำทาโร่ถามว่าทำไมอันนี้มันดีต่อสุขภาพใช่ป่ะทุกคน อันนี้มันมีโปรตีน 9 กรัม แล้วก็มี DHA 49 กม นะทุกคน อันนี้ไม่มีไขมัน แล้วก็มีโอเมก้า 369 นะทุกคน ก็ถือว่าเป็นขนมที่ healthy พอสมควรเลยจ้า ไปเราก็จะมาโซนกาแฟว่าอันไหน healthy บ้างไหนดีต่อสุขภาพเราบ้างนะทุกคน บอกเลยว่ากาแฟเป็นอะไรที่เลือกยากมากสำหรับ option healthy นะทุกคน งั้นเราขอแนะนำเป็นโกโก้แทนเลยละกันนะทุกคน นี่เลยทุกคน เราจะมาแนะนำอันนี้เลย อันนี้คือ Cocoa Dash นะทุกคน มันบอกว่า 3 in 1 เขาบอกว่า no cholesterol นะ แล้วก็มี high calcium นะทุกคน เวลาที่ทุกคนเลือกอะไรก็ตาม ทุกคนจะต้องเน้นคำว่า no cholesterol กับ high calcium หรือว่า lower sugar นะทุกคน และทุกคนก็ต้องดูที่พลังงานด้วยว่า สองสิ่งนี้จะให้พลังงานเท่าไหร่ อันนี้ให้ 270 กรัมนะทุกคนนะจ๊ะ เราแนะนำอันนี้เลย healthy สุดๆ ทุกคนเห็นโซนนี้ป่ะทุกคน อันนี้ก็คือน้ำดื่มที่ healthy เหมือนกันนะทุกคน เห็นปะมันเขียนว่าไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็เป็นถั่วเหลืองที่มีโปรตีนสูงด้วยนะทุกคน ต่อไปมาอยู่โซนขนมปังกันนะทุกคน ขนมปังเลย เราแนะนำเป็นของ Farmhouse Royal นะทุกคน อันนี้เป็นข้าวงอกนะทุกคน ถามว่าทำไมเรารู้ว่านี้มัน healthy ล่ะ ทุกคนต้องดูว่าอันนี้คือให้พลังงานสูงมาก 770 แคลอรี่เลยนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือทำมาจากเมล็ดข้าวไร้งอก ถั่วลูกไก่งอก เม็ด chia seed เม็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง ข้าวโอ๊ต แล้วก็รำข้าวสาลีนะทุกคน ก็คือ 7 อันนะทุกคน แล้วก็เขาก็บอกอีกว่าข้าวอบเกิดจากการนำข้าวไปแช่น้ำก่อนนำไปป่นจนแก่การงอกที่บริเวณจมูกข้าว ซึ่งเพราะว่าจะมีปริมาณสารทาบากาบาเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เฉพาะในแต่ในข้าวเท่านั้นในเมล็ดธัญพืชชนิดอื่นๆ เมื่อเกิดกระบวนการงอกก็จะมีผลทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสารกาบาได้ด้วยเช่นกันนะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ healthy มากเลย เพราะว่าดูจากวัตถุดิบนะทุกคน เวลาที่ทุกคนเลือกขนมปัง ทุกคนต้องดูจากวัตถุดิบที่ใส่นะทุกคน อันนี้คือเขาให้วัตถุดิบที่ดีมากๆเลย ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาหยิบตะกร้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันเถอะ ที่เราไปซื้อของมาจาก7 eleven ใช่ไหมทุกคน เราจะบอกว่าตอนแรกเราโชว์บิลให้ทุกคนดูใช่ปะแต่บิลเราอะทำหาย ก็เลยจะมาโชว์ของกินให้ทุกคนดูเลยละกันนะ ก็ซื้อขนมปังที่เราแนะนำทุกคนนี่เลยนะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน แต่ว่าเราจะให้ดูว่าอีก2อย่างนั้นเราซื้ออะไรบ้าง นี่เลยทุกคน ทุกคนห้ามพลาดแบบห้ามพลาดเลยนะทุกคนนี่เลย เป็นแอลมอนด์แอลมอนด์ที่พิเศษมาก เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า no salt ไม่ใส่ได้ใส่เกลือนะทุกคน อันนี้เราก็แนะนำทุกคนแล้วเหมือนกันนะทุกคน สุดท้ายนี่พลาดไม่ได้เลย ก็คืออันนี้เลยทุกคน peanut นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือถั่วลิสงอบไม่ใส่เกลือ ซึ่งเป็นอะไรที่เลิศมาก สามอย่างนี้เราจะทำสำหรับพรุ่งนี้เช้านะทุกคน เราขอตัวไปนอนก่อนนะ Good morning ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูขนมปังใส่กับถั่วที่เราจะซื้อมาเมื่อวานนะทุกคน
And I'm getting mighty tired of your trifling ways.
ต่อไปเราก็จะใส่แอลมอนด์ที่เราชอบนะทุกคน เราจะเทไปอย่างนี้เลย นี่เลยจ้า ถั่วเป็นอะไรที่แบบมีโปรตีนสูงมากเลยนะทุกคนโอเคปะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะโปะขนมปังอีกแผ่นหนึ่งบนนี้นะทุกคน นี่โปะขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนี่เลย นี่ทุกคนง่ายมาก เสร็จแล้วจ้า ใช้แค่3อย่าง เดี๋ยวเราจะทวนใหม่นะทุกคน 1ก็คือขนมปัง 2ก็คือถั่วอัลมอนด์ 3ก็คือถั่วอเนกประสงค์ เอ๊ะ ใช่ปะ ถั่วผิด พูดผิด ถั่ว ลิสงอบไม่ใส่เกลือนะทุกคน เราจะมาชิมกันนะทุกคน เราว่ามันจืดไปอ่ะทุกคนจริงๆ เราว่าสามารถเพิ่มใส่กับน้ำผึ้งก็ได้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาราดขนมปังด้วยน้ำผึ้ง หลังจากที่เราใส่น้ำผึ้งรสชาติมันแบบดีขึ้นมากนะทุกคนจริงๆ รสชาติมันดีขึ้นแต่ว่าทุกคนอย่าใส่เยอะ นะทุกคนเดี๋ยวมันหวานเกินไป นอกจากเราจะกินขนมปังแล้วใช่ปะเราก็จะกินข้าวด้วยนะทุกคนนี่ก็คือเมนูไข่ตุ๋นกับต้นหอม ส่วนอันนี้ก็คือเมนูข้าวผัดสุดสีสันก็จะไม่ว่าจะมีเป็นมะเขือเทศ ไม่ว่าจะมีเป็นกุ้ง ไม่ว่าจะมีเป็นแซลมอน ไม่ว่าจะเป็นแครอท เดี๋ยวเราจะมาให้แง่คิดเกี่ยวกับขนมปัง ขนมปังนั้น ถึงมันจะแบบดูธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามันอะทำให้เราอิ่มท้องทำให้เรามีแรง ไม่ว่าจะไปเล่นฟุตบอล บาสเกตบอลนะทุกคน ส่วนถั่วใช่ปะถั่วเนี่ยทุกคนอุ๊ย ถั่วเนี่ยก็คือทำให้ถั่วมีโปรตีนสูงมากๆเลยนะ ก็คือว่า เมนูนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะทุกคน โอเค ไปแล้วนะทุกคน bye bye เอ๊ะ จะกินหมดไหมเนี่ย